สวัสดีครับทุกคนครับ ก่อนนะครับผมขอ บอกตรงนี้ครับผมไม่ได้เป็นหมอนะครับ แต่ผมได้คุยกับหมอหลายคนมาก หลายคนก็ทราบว่าเพื่อนที่ดีของผมคือเอริก ไฟลชแมนหมอนะครับ ที่เคยเป็นอดีต ที่ปรึกษาให้กับอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันเรื่องโรคระบาดเลยนะครับ และในกระทรวงสาธารณสุขเองผมก็มีหมอที่ผมได้คุยเยอะหมอเอกชนผมได้คุยเยอะ แต่สำคัญที่สุดคืออะไรผมหาข้อมูลเยอะมากครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องว่าถ้าคุณติดโควิดต้องทำอย่างไรต้องทำอะไร เพราะว่า สามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนโทรมาหาผมเยอะมาก เมื่อกี้ก็เพิ่งมีคุณแม่โทรมานะครับลูกสาวอายุยี่สิบแปดติด ก็แน่นอนคุณแม่ตกใจนะครับ ผมก็พยายามอธิบายคุณแม่ฟังว่าต้องทำอะไรมั่ง ที่ผมจะพยายามอธิบายทุกคนฟังตอนนี้นะครับคือข้อมูลที่ผมได้จาก หมอหลายคนแต่สำคัญที่สุดคือ จาก ซี ดี ซี จากอเมริกานะครับ แน่นอนครับ Delta Variant เนี่ยที่กำลัง เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยและทั่วโลกด้วยนะนะ ทำให้คนติดเนี่ยเยอะขึ้นเร็วมากไวมาก นะครับ ไม่เป็นสิ่งที่แปลกเลยครับที่พอติดปุ๊บเราจะตกใจเลย อันนี้ไม่โทษใครนะ แต่ ก็จะโทษกลุ่มเดียวก็คือกลุ่มสื่อสารของรัฐบาล ที่ไม่อธิบายให้ชัดเจน ว่าเมื่อคุณติดโควิดแล้วนะคุณต้องทำอะไรผมจะพยายามอธิบายให้ฟังให้ดีที่สุดนะครับที่ผมจะมีความสามารถได้นะ ต้องกลับไปนโยบายก่อน ประเทศไทยเนี่ยเกิดจากประเทศ เดียวในโลกนี้เลยนะครับ ที่รัฐบาลออกกฎ ว่าถ้าคุณติดโควิดแล้วเนี่ย ต้องเข้าโรงพยาบาลกักตัวภายใต้การควบคุมของรัฐบาลเลย สิ่งเนี้ย ปีที่แล้วเนี่ยทำได้ เพราะคนติดน้อย แล้วผมจะอธิบายฟังนโยบายอันเนี้ยมาจากไหน เพราะตอนนั้นคนติดน้อยครับรัฐบาลก็เลยคิดว่า เราคุมอยู่ แล้วสิ่งที่รัฐบาลนี้โชว์ให้กับประชาชนตลอดเนี่ยคืออะไรไม่ไว้ใจประชาชน ว่าจะดูแลตัวเองได้ กลัวว่าคนติดแล้วเนี่ยถ้าไม่เอาเข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ยก็จะออกไปซน จะไม่ออกไปดูแลตัวเอง นะครับก็จะเอาเชื้อเนี่ย นะครับไปแพร่ให้คนอื่น ที่รัฐบาลเนี่ยผิดอันนี้ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่าถ้ารัฐบาลเข้าใจตั้งแต่แรกเลยเนี่ยว่าควรจะอธิบายให้คนฟัง ว่าการติดโควิดเนี่ยคุณดูแลที่บ้านได้ นะครับ แต่ไม่ใช่ครับ เพราะนี่ไม่ใช่นิสัยของรัฐบาลไทยไง รัฐบาลไทยคืออยากคุมนะครับ อยากไม่ไว้ใจคนไทยอ่ะ แต่นโยบายนั้นก็ช้าไปแล้วนะครับ วันนี้ วันนี้มาถึงขั้นที่คนติดเนี่ยก็เลยกลัวกันไปหมด สิ่งแรกที่ทุกคนโทรมาผมคือว่าหาเตียงได้ไหมหาเตียงได้ไหมหาเตียงได้ไหมคำตอบตอนนี้เลยนะครับ หาไม่ได้ แต่รัฐบาลก็ยังไม่ออกมาชี้แจงให้ชัดเจนนะว่าคุณอยู่บ้านได้ ผมพูดเรื่องนี้มาสามเดือนแล้ว ถ้าจำกันได้นะครับ ผมเป็นคนที่ยกประเด็นอันนี้ขึ้นมาว่าทำไมคนไทยต้องเข้าโรงพยาบาลทุกคน ถ้าติดโควิดทำไมรัฐบาลไทยไม่เลิกนโยบายนี้สักที นอกจากคนที่เขาติด แล้วเขามีอาการที่รุนแรงจริง เดี๋ยวจะไม่ไปเรื่องอาการรุนแรงจริงนะครับ ตอนนี้รัฐบาลก็เริ่มออกมาแล้วนะ หลังจากสามเดือนที่ผมพูดมานะ ให้ self isolation ได้ แต่หลายคนก็ถามว่าแล้วจะ self isolate ยังไงล่ะ ก่อนอื่นผมขอพูดสิ่งนี้นะครับ ถ้าคุณติดโควิดเลยนะ แล้วคุณไม่ใช่อยู่ในภาวะที่อยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายนะครับ คืออายุมากกว่า หกสิบ มีโรคแทรก อ้วน เบาหวาน ความดัน โอกาสที่คุณจะติดโควิดแล้วบาดเจ็บสาหัสเนี่ยน้อยมาก หรือถึงกับขั้นตายเลยก็น้อยมาก แล้วถ้าคุณได้ฉีด SINOVAC แล้วหรือ แอสตราเซเนกา แล้วนะครับ การติดเนี่ยนะครับ เพราะคุณมียาสองอันนี้อยู่ในร่างกายคุณแล้วนะ โอกาสที่คุณจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยก็ยิ่งลดน้อยลงไปอีก แต่ก็ไม่ได้หมายความเราต้องไม่ระมัดระวัง แล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างดี วันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ อธิบายจาก ซี ดี ซี นะ เว็บไซต์นะของ ซี ดี ซี ของอเมริกานะครับ What to do if you are sick What to do คุณควรจะทำอะไรถ้าคุณติดโควิดนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวนี้คนก็เทสกันเยอะก็ติดโควิดกัน สิ่งแรกเลยนะครับ คือต้องตั้งสติ อย่าตื่นตระหนกอย่ากลัว เพราะความเครียดเนี่ยนะครับ ยิ่งทำให้ดูแลสิ่งนี้ไม่ได้ งั้นสิ่งแรกคือต้องตั้งสติ อีกอย่างหนึ่งคือคนรอบข้างเองก็ตั้งสติ เพราะถ้าคนรอบข้างยิ่งเครียดเนี่ยนะครับ ผู้ป่วยก็จะเครียดตามไปด้วยนะครับ คราวนี้เอาชัดเจนเลยนะครับ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคืออะไร ถ้าคุณติดโควิด มันจำเป็นอย่างสูงมากนะครับ ที่คุณต้องพยายามแยกตัวออกจากครอบครัวคุณ ถ้าคุณทำได้นะครับ ผมเข้าใจหลายคนก็บอกเมืองไทยมันทำไม่ได้คุณทอม แต่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าคุณไปตรวจโควิด แล้วติดปุ๊บ รู้ขึ้นมา สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องพยายามแยกตัวออกจากคนในครอบครัว อันนี้ไม่ได้ป้องกันตัวคุณเองอย่างเดียวนะ แต่มันจำเป็นที่ต้องป้องกันทุกคนในครอบครัวเลย สำคัญอันที่สองคืออะไร ความสะอาดของตัวเอง ความสะอาดของสิ่งแวดล้อมของตัวเอง ความสะอาดของ ในบ้านนะครับ ควรจะไปซื้อยาสเปรย์แก้เชื้อนะครับ จะเป็นไลซอลจะเป็นอะไรก็ได้ เพื่อจะนะครับทำความสะอาด ใน พื้นที่ที่คุณอยู่ตลอด แน่นอนครับอันนี้เราต้องพูดกันนะ ต้องใส่หน้ากากกันทุกคนในครอบครัวทันที ส่วนมากเนี่ยครอบครัวไทยเนี่ยเราจะกินโต๊ะเดียวกันเราจะใช้ช้อนส้อมเราจะมีจานนะครับสำคัญมากว่าพอรู้ว่ามีคนในครอบครัวติดปุ๊บเนี่ย ต้องเอาจานทุกใบ เอาช้อนทุกช้อนส้อมทุกส้อมหม้อทุกหม้อนะครับ ที่คนที่ป่วยอาจจะไปสัมผัสได้เนี่ยต้องมาล้างให้อย่างกับ สะอาด ที่สุดที่จะทำได้เลย ในการที่ใช้ยาฆ่าเชื้อนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับโควิดมันเป็นโรคที่ นะครับไวรัสเนี่ยมันไม่ได้ตายทันทีนะครับ มันยังอยู่กับจานเราได้ส้อมเราได้โต๊ะที่เรานั่งกินข้าวได้นะครับ อันนี้คงเข้าใจนะคือทำความสะอาดนะ ผมจะอ่านเรื่องที่ ซี ดี ซี เขาพูดมาแล้วผมจะแปลให้ฟังนะ เขาบอกอะไรครับสำคัญที่สุดคือ แยกตัว สองแน่นอนครับ ที่ ซี ดี ซี เขาบอกอะไรครับ ต้องพักผ่อน ต้องหาทุกวิถีทาง ที่ให้พักผ่อนให้นอน นะครับ ต้องนอนต้องหลับ และในห้องที่อยู่เนี่ยสำคัญมากคืออะไร ควรจะให้ อากาศเนี่ยนะครับแอร์ในห้องเนี่ยมันหมุนเวียนตลอด ในการที่มีพัดลมนะครับ ให้ อากาศใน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 ห้องเนี่ย มันหมุนเวียนตลอดเพื่ออะไร เพื่อจะได้มีลมนะครับ แล้วก็จะได้ให้เชื้อเนี่ยมันมันไม่มันไม่อยู่ที่เดียวนะครับงั้นพัดลมนี่สำคัญมากเลยนะครับ แน่นอนนะครับ ที่สำคัญก็คืออะไร เดี๋ยวนะครับผมจะอ่านให้ฟังเลยนะ สำคัญที่สุดเลยต้องดูแลอาการตลอด อาการที่เขาให้ดูแลนะครับก็คืออะไร ไข้ขึ้นไหม ถ้าไข้ขึ้นเนี่ยสำคัญมากคือต้องลดไข้ นะครับเขาก็บอกเลยว่าให้กินยา antibiotic คือยาแก้เชื้อ ยาฆ่าเชื้อ นะครับกับยาลดไข้จะเป็นพาราธรรมดาก็ได้ แต่ต้องลดไข้แล้วก็มอนิเตอร์ดีดีๆ แต่เขาก็เขียนในนี้นะครับว่าไม่มาได้หมายความว่ากินยาเข้าไปแล้วลดไข้ พอรุ่งเช้าก็ตกใจกันอีกว่าทำไมไข้ขึ้น ก็กินอีกนะครับ กินอีกนะครับ เพื่อให้ไข้มันลดให้ได้ ถ้าเริ่มไอนะครับใน ซี ดี ซี ของอเมริกาเขาแนะนำมาบอกว่าให้รีบไปซื้อยาแก้ไอ นะครับ หรือกินยาอมเพื่อจะแก้ไอนะครับ เพื่อให้เวลาเราไอเนี่ยมันจะไม่รุนแรง แล้วปอดเราจะได้ทำงานได้เต็มที่นะครับ งั้นสองอย่างนี้ก่อนนะครับ ลดไข้ กับซื้อยาแก้ไอ นะครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าจากการที่เราติดโควิด นะครับ แล้วเราควรจะนะครับหาหมอหรือถึงขั้นที่ต้องเข้าโรงพยาบาล เขาเขียนชัดเจนนะครับ เมื่อไหร่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องหายใจ trouble breathing นะครับ ถ้าคุณปวดปอดตลอดปวดอกนะครับ หรือคุณเริ่มนะครับ confusion นี่อะไรนะปุ้ย เริ่มสับสนนะครับ เริ่มคุยกับคนแล้วไม่รู้เรื่องนะครับ แต่เขาก็เขียนวันนี้นะครับ ถ้าเราไอหรือเราหายใจไม่ออกเนี่ย แต่เรายังคุยกับคนได้ธรรมดานะครับนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้ลงปอดนะครับ ถ้าผิวคุณนะครับ เริ่มนะครับ เป็นสีเงินสีน้ำเงินนะครับ ปากคุณเริ่มม่วงนะครับ แล้วก็หน้าคุณเริ่มซีดเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเข้าเกณฑ์ที่เริ่มว่าอันตราย และถึงขั้นนั้นน่ะถึงจะเริ่มพิจารณาว่าควรจะไปหาหมอหรือหาเตียงนะครับสำคัญที่สุดคืออะไร คนที่ติดโควิดอยู่นะครับ ก็ควรจะอย่างสูงนะครับ ใส่หน้ากากให้ตัวเองตลอดนะครับ นี่อีกอย่างนึงนะครับ เวลาไอนะครับ ก็ให้มั่นใจว่าไอออกมาเนี่ยนะครับ ให้ปิดปากนะครับ แล้วก็พยายามนะครับที่จะไอนะครับในการที่อย่ารุนแรงนะครับ อีกอย่างนึงที่ ซี ดี ซี เขาบอกมานะครับ ต้องล้างมือตลอด คนที่ติดโควิดเนี่ยนะสำคัญมากที่ต้องล้างมือตลอด เพราะอะไร เพราะเราจะเอามือเราไปแตะหน้าแตะตาแตะจมูกแตะอะไรเงี้ย งั้นสำคัญมากที่จะมี sanitizer เจล sanitizer ล้างมืออยู่ในห้องนะครับ ให้เขาได้ล้างมือตลอดนะครับ พยายามที่จะไม่แตะหน้าแตะตานะครับ แตะปากอย่างสูงนะครับ โอเค เขาก็บอกว่าให้ดูอาการ ถ้าหลังจากเจ็ดวันแล้วเนี่ย ไข้ลด ไอน้อยนะครับ ก็แปลว่าคุณขั้นคุณก็เข้าเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าปลอดภัยแล้วนะครับ อ้าว คุณทอม แต่ถ้ามันรุนแรงล่ะ เราจะรู้ได้ยังไง ใน ซี ดี ซี เขา recommend อีกอย่างครับแนะนำอีกอย่างนึงคือไปซื้อเครื่องออก ถ้าเป็นคนอายุมากนะครับ ที่คนอายุเยอะนะ หกสิบ ขึ้นไปนะ เขาแนะนำให้ไปซื้อนะครับ เครื่องวัดที่เครื่องวัดออกซิเจน เครื่องวัดออกซิเจนนะครับ เพื่อดูว่าออกซิเจนระระดับออกซิเจนของเราเนี่ยลดลงเยอะหรือเปล่า ถ้าลดลงต่ำกว่า เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง หรือ เก้าสิบ เนี่ย ก็แปลว่าเป็นไปได้ว่าโควิดเนี่ยลงปอดคุณแล้วนะครับ อันนี้ก็ควรจะหาหมอนะครับ เพราะนั่นหมายความว่าคนไทยต้องเข้าใจอย่างนะ ผมจะพูดอันนี้ให้ฟังตลอดนะครับ ไปโรงพยาบาลสนามเนี่ย ไม่ได้หมายความเขาจะมีอะไรวิเศษให้กับที่เราแนะนำตอนนี้นะ ถ้าคุณยังอยู่ในมาตราสีเขียวอยู่ หรือสีเหลืองอยู่ ถ้าคุณอยู่ในมาตราแดงแล้วคือหายใจไม่ออกเนี่ย เขาก็จะให้ออกซิเจนคุณ เขาก็จะให้นะครับ เป็นไปได้ว่าต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู หรือใช้ยาที่เรียกว่า เรมเดซิเวีย แต่ก่อนนั้นเองเนี่ย ขอให้จับจุดให้ถูกนะครับ โจทย์ว่าติดโควิดแล้วเข้าโรงพยาบาลเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่รัฐบาลไทยสร้างขึ้นมา เพราะตอนนั้นเขาคิดว่าเตียงมันพอ แล้วเขาอยากคุมคุณ เขาไม่อยากให้คุณออกไป เผยแพร่โรคให้คนอื่น แต่วันนี้เมื่อมันไม่พอแล้วเนี่ย ผมก็แนะนำอย่างสูงว่า ถ้า อีกสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าประเทศเนี่ยเขาให้คนเขาอยู่ดูแลที่บ้านได้เนี่ย คุณก็ดูแลอยู่ที่บ้านได้ อีกอย่างนะครับเวลาไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยผมจะระมัดระวังตลอดนะหรือจะเตือนตลอดนะครับ โรงพยาบาลเป็น ที่ที่เพาะเชื้อนะ บางทีเรายังไม่ได้รุนแรงอะไรนะแต่ไปเจอกับเชื้ออันอื่นเนี่ยเราอาจจะติดมากกว่านั้นก็ได้ นะครับงั้นให้ชัดเจนอีกทีนะครับ มันไม่ได้เป็นกฎสากลของโลกมันเป็นกฎที่ประเทศไทยตั้งขึ้นมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอเราคิดว่าเลขมันน้อยแล้วประเทศรัฐบาลอยากคุมคุณเนี่ยเขาเลยบอกทุกคนที่ติดโควิดต้องเข้าโรงพยาบาลเลย วันนี้รัฐบาลก็เปลี่ยน แล้วนะครับก็ดีใจว่ารัฐบาลเนี่ยเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ทำตั้งแต่วันแรกเนี่ยมันผิดมันเลยทำให้คนเนี่ยกลัวตื่นตระหนก จิตตกกันทุกคน นะครับวันนี้สิ่งที่ถูกต้องคืออะไรถ้าคุณไปเทสโควิดอย่าตกใจ อย่าเครียด นะครับกินยาลดไข้กินยาลดไอ นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณเริ่มหายใจไม่ออกพูดไม่ออกไปซื้อ ออกซิเจนนะครับที่วัดกับนิ้วมา ถ้าออกซิเจนของคุณ ลดลงมา เยอะอันนี้ถึงเวลาต้องหาหมอแล้วนะครับ ถึงวันนั้นนะครับ คำถามต่อไปคือว่าแล้วจะมีหมอเหรอแล้วจะมีเตียงเหรอแล้วต้องรอให้ถึงวันนั้นเหรอ มันไม่ถึงหมายความว่าถึงวันนั้นหรอกครับ เพราะวันนี้คนที่ดูแลคุณได้ดีที่สุดเนี่ยคือตัวคุณเองกับคุณที่คนที่รักคุณ อย่างที่บอกครับผมไม่ใช่เป็นหมอนะครับผมพยายาม อธิบายให้ฟัง ว่าติดโควิดไม่ได้หมายความว่าคุณจะตายนะ ยิ่งถ้าคุณได้ฉีดSINOVACกับแอสตราเซเนกามาแล้วนะคุณค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยมาก นะครับก็ฝากเขาหน่อยนะครับ ผมหวังว่าเวลาใครโทรมาหาผมเนี่ยผมได้อธิบายให้ชัดเจนนะแต่สิ่งที่ผมพยายามอธิบายทุกคนชัดเจนคือว่าอะไร นะปลอบใจให้ความสบายใจ ว่า นะครับโอกาสที่จะเสียชีวิตถ้าคุณไม่อายุมากกว่าหกสิบเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคอ้วน นะครับเป็นโรคเครียดเนี่ย น้อยมาก ดูแลตัวเองที่บ้านดีกว่าเพราะอะไรเพราะอยากเก็บเตียงอันนั้นนะ นะครับที่คนที่ยังไม่เป็นโรครุนแรงเนี่ยไว้ให้คนที่เขาเป็นโรครุนแรง นะครับ วันนี้มีคนที่เข้าไปอยู่กับเตียงเนี่ยที่จริงๆแล้วเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ยังไม่ถึงเกณฑ์พอที่ต้องไปเจอเตียงแต่ก็ไปเพราะนโยบายของรัฐบาลที่ทำให้เรากลัว หวังว่า สิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยจะช่วยนะครับ เพราะว่า เราต้องดูแลครับ เราต้องดูแลสำหรับคนที่ไม่มีวิธีที่จะแยกตัวจริงเนี่ย นะครับอันนี้ก็คือ ต้องอธิบายนะครับรัฐบาลฟังอย่างชัดเจน ว่าฉันแยกจากครอบครัวไม่ได้ แต่ถ้าถึงขั้นที่เขาก็ยังไม่มีเตียงให้อยู่ดีนะครับ ก็สำคัญที่สุดคืออะไร ทุกคนในครอบครัวต้องทำความสะอาดรอบข้างให้สูงที่สุด ยาฆ่าเชื้อนะครับ ล้างจาน ล้างส้อม ล้างช้อนส้อมนะครับ ให้ดีที่สุดที่ทำได้ โควิดไม่ได้หมายความว่าติดแล้วตายครับ ไม่จริงคุณทอมตายกันเป็นร้อย ผมไม่เถียงครับ แต่ไปดูเลขให้ดี คนที่ตายเป็นร้อยเนี่ย ผมว่ามากกว่า เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือคนที่อายุเยอะ มีโรคแทรกนะครับ แล้วคนติดในประเทศไทยเนี่ยติดเป็นหมื่นนะ แต่ตอนนี้ที่เสียชีวิตก็ราวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคนเดียวตายเราไม่ควรเป็นห่วงนะ แต่ผมเป็นห่วงมากกว่าว่าถ้าเราเครียดเราตึง เราไม่มีเตียงรอพอให้คนที่เขาต้องการเตียงจริงเนี่ย มันจะตายมากกว่านี้ โควิดดูแลด้วยตัวเองได้ครับ ไม่ต้องเชื่อผม มีข้อถามอะไรเข้าไปใน Google ได้นะครับ เขียนเข้าไปเลย if I get covid ฉันติดโควิด ฉันต้องทำยังไง ข้อมูลออกมาเยอะมากครับ อย่าไปฟังเพื่อน อย่าไปฟังโซเชียลมีเดีย ฟังวิทยาศาสตร์ ฟัง expert นะครับ ถ้าใครยังเครียดนะครับ ผมยินดีรับโทรศัพท์ทุกคนนะ และผมก็หวังว่าคนที่ได้รับการปรึกษาจากผมเนี่ย ก็จะยืนยันว่าผมช่วยได้ให้ ผมพยายามช่วยให้ตลอด แต่ผมก็ต้องบอกแล้ว ผมไม่ใช่เป็นหมอนะครับ ไม่ต้องกลัวตาย ถ้าคนหนึ่ง อายุต่ำกว่า หกสิบ หรือสองคุณฉีดวัคซีนมาแล้ว ถามว่าคุณจะไม่สบายไหม ไม่สบายครับนะครับ แต่มันแก้ไขได้ การไปโรงพยาบาลเนี่ย หรือไปโรงพยาบาลสนาม แล้วต้องไปนอนกับคนอีกเป็นพันๆคนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดหรือเปล่า แต่ที่บอกนะครับ อย่าฟังผม อย่าเชื่อผมคนเดียว หาข้อมูลให้ตัวเองครับ Google เนี่ยคือนะครับ โรงพยาบาลหรือคนรักษาให้คุณได้ดีที่สุดอะเพราะข้อมูลที่มันถูกต้องเนี่ยมันเยอะมาก ดูจาก ซี ดี ซี ของอเมริกา ดูจาก เว็บ เอ็ม ดี นะครับ เขาจะบอกคุณทุกอย่างเลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟังนะ ผมรู้เข้าใจว่าติดปุ๊บเนี่ยมันตกใจเลยนะครับ แต่โอกาสที่คุณจะเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยมันต่ำมาก โอกาสที่คุณจะบาดเจ็บสาหัสจากโควิดมีครับ แต่ถ้าเราดูแลตัวเองได้เรื่องอย่างดี กินยาฆ่าเชื้อ กินยาลดไข้ กินยาลดไอ กินน้ำร้อน แต่สำคัญที่สุดอย่างที่ ซี ดี ซี เขาบอกนะครับ พักผ่อน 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 ไปถูที่โรงพยาบาลสนาม เขาจะบอกให้คุณทำอย่างเดียวครับ พักผ่อน นอนหลับ เครียดเนี่ยนะครับ ยิ่งฆ่าคุณเร็วที่สุดนะ อย่าเครียด ครอบครัวอย่าเครียด ถ้าผมช่วยให้คุณหายเครียดได้โทรมาเลยครับ ยินดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาฟังครับ หวังว่าข้อมูลนี้มี มีประโยชน์ให้คุณนะครับ ขอบคุณครับ